ไปครับพวกเองวันนี้จะมาอัปเกรดลำโพงให้โต๊ะคอมของเรากัน Edifier MR สาม ที่ผมเปลี่ยนลำโพงจาก เอ็ม อาร์ สี่ มาเป็น เอ็ม อาร์ สาม เพราะว่าตัวนี้มันเชื่อมต่อได้หลากหลายกว่าเพราะตัวนี้มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ รองรับ Hi-Res Audio ด้วย ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาจาก เอ็ม อาร์ สี่ มาอีกทีนึงถึงหน้าตาจะคล้ายกันแต่ก็มีข้อแตกต่างอยู่พอสมควร ด้านหลังเนี่ยปรับเสียงสูงกับเสียงต่ำเหมือนกันเลย แต่ที่เพิ่มเติมคือมีระบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ ได้เวลาเปลี่ยนจาก เอ็ม อาร์ สี่ มาเป็น เอ็ม อาร์ สาม ลูกรักคนใหม่ของกู เดี๋ยวขอลองฟังเสียงก่อนว่าจะดีเหมือน เอ็ม อาร์ สี่ หรือเปล่า
Deep breaths, you get me so high, you get me so high. I know you ain't a drug, but you get me so
จะกี่ฟังยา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 เธออย่ามาทำเป็นพูดเลยเพราะฉันไม่เคยเพราะฉันไม่เคยจะเห็นเธอทำได้แค่เพียงยายา
high.
ไฟสีแดงคือ monitor mode ให้เสียงที่เที่ยงตรง ไฟสีเขียวคือ music mode จะปรับแต่งเสียงเล็กน้อยให้ฟังสนุกขึ้น ส่วนไฟสีขาวคือโหมด custom สามารถปรับ อี คิว ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้มัวแต่รีวิวจนลืมความสวยของน้องไปได้ไงวะเนี่ย แต่งโต๊ะคอมได้โคตรสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆจากความรู้สึกผมเลย ตัว เอ็ม อาร์ สาม เนี่ยให้เสียงที่ฟังสนุกและอุ่นกว่า โดยเฉพาะในย่านเสียงกลาง และ music mode เนี่ยฟังสนุกมาก และได้การเชื่อมต่อบลูทูธเหมาะกับการใช้งานทั่วไป โดยรวมแล้วคุ้ม